ครับสำหรับใครนะครับที่ใช้รถ Honda Lead นะครับ ที่เบาะมีปัญหานะครับ ปิดล็อกไม่ได้นะครับ มาดูจุดนี้นะครับเนี่ยพวกสปริง พวกอะไรนะครับ ก็สายดึงนี่นะครับ มันมีปัญหานะครับ บางที มันขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็มันฝืดนะครับ สปริงพวกนี้อาจจะล้านะครับ แล้วก็บีบเข้านะครับ แล้วตัวนี้ค้างนะครับ แล้วก็หาจาระบีใส่นะครับ ฉีด สนงสนิกนะครับ เนี่ยสายพวกนี้ เมื่อกี้ผมล้างก็ฉีดนะครับ มันถึงดูได้นะครับ ปกติมันจะเกลอะกว่านี้นะครับ ใช้น้ำมันหล่อลื่นจุดนี้นะครับ มันจะตัวนี้ก็จะเด้งกลับ มาในสภาพที่ปกตินะครับ แล้วก็หล่อลื่นจุดนี้ด้วยนะครับ เบาะท่านก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ใช้งานไปสักระยะหนึ่งพวกนี้ มันจะ ฝืดนะครับ แล้วก็ติดขัดนะครับ เราก็หาสารหล่อลื่นนะครับ จาระบีพวกโซนงโซนิกนะครับ ป้ายเข้าไปเลยนะครับ จุดนี้ จุด ที่มีการเคลื่อนที่ต่างๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงสายนี่ก็สำคัญนะครับ สายสลิงนะครับ อ่าแล้วเราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ประกอบชุดเบาะลงไปนะครับ ชุดเบาะก็จะมีพวกคอนโซลพวกนี้นะครับ ถอดชุดนี้ออกมานะครับ ก็มีน็อตเบอร์สิบสองนะครับหนึ่งตัว สองตัวนะครับ แล้วก็เบอร์สิบ เบอร์สิบที่เป็นแบบนี้นะครับนี่มีบ่านะครับ สองตัวนี้จะมีบ่านะครับไปอยู่จุดนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มีบ่านะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ส่วนสองตัวข้างหน้านะครับ ก็เป็นเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบแต่ตัวนี้จะไม่มีบ่านะครับ ก็จะมีแหวนแบบนี้เลยนะครับ มีบ่า มีบ่าก็ไม่มีบ่านะครับ ชุดหน้าก็จะเหมือนกันสองตัวนะครับ อ่าเผื่อใครที่ถอดแล้วใส่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็สังเกตนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้น็อตที่ตรงตัวนะครับ อ่าไม่มีบ่านะครับตอนนี้มีบ่านะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ ใช้เบอร์สิบ ขันด้วยมือไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ประแจนะครับ อันนี้ผมใช้ประแจเบอร์สิบครับ ครบจบทีเดียวเลยนะครับเนี่ย ให้แน่นทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาขันตรงนี้ด้วยนะครับ เอาให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นแล้ว แล้วก็มา ขันน็อตสองตัวเบอร์สิบสองนะครับให้แน่นนะครับ อ่า เป็นอันจบนะครับ จากเบาะที่เปิดไม่ได้นะครับ ล็อกไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ เนี่ยครับ ลงตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กุญแจก็เป็นแบบ สวิตช์เตาแก๊สนะครับ อ่า ต้องใช้ปุ่มนี้กดนะครับ มีรีโมทด้วยนะครับเนี่ย ต้องลอง ลองใส่ตัวนี้ครับ ลองกดรีโมทดูนะครับ นี่นะครับ เปิดปิดได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวล็อกก่อนครับล็อกก่อน เนี่ยแก๊กแล้วนะครับ อ่า แล้วเรามาเปิดเบาะดูนะครับ ตอนนี้หันไปที่เซตนะครับ เซตแล้วนะครับ เนี่ยครับ ดังแก๊กนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ง่ายนะครับ จากที่เบาะ กดล็อกไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ การ ดูแลแก้ไขนะครับ ใช้สารหล่อลื่นพวกนี้นะครับ เนี่ย ไปช่วยนะครับ ตรงข้อ ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ บางทีอาจจะขึ้นสนิมนะครับ ฝืดขัดนะครับ แล้วก็ปลดเราแค่ไปปลดนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้นะครับ สามารถดูแลแก้ไขด้วยตนเองได้นะครับ เดี๋ยวขอเช็ด ล้างอาชีพเสร็จก็จะเช็ดนะครับ ลงแว็กลงอะไรนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงขออนุญาตไป ขัดเงาลงแว็กสักครู่นะครับ การถอดก็จะได้ดูชิ้นส่วนภายในทำความสะอาดไปด้วยนะครับ น้ำยาหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับ สายไฟหัวจงหัวฉีดต่างๆนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำมา แชร์ ไอเดีย ซ่อมรถด้วยตนเองง่ายๆนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ